สวัสดีครับน้องสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสองครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องสองค่ะ
โอ้ตามตัวยากครับ เอฟ ซี นานๆที่จังฝัน ฝันย่ำได้ก็เลขเข่าย่ำนั่นครับ เว้าสู้ฟังนะครับน้องสอง
ครับ ผมฝันว่ามีผี ผีแม่ใหญ่ครับมาหาครับ
ผีแม่ใหญ่เนาะ
ครับ มาแต่เมืองลาวครับ
โอ้ขามฟังลาวมาเลย
ครับ
สาธุ
เพิ่นมาขออยู่นำครับ ตอนนั้นผมไปเลี้ยงวัวครับ ผมก็เห็นเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ย่างมาหาครับ ย่างมาหาเพิ่นก็เขียนเลขใส่มือให้ครับ
เพิ่นมาแต่ฟังลาวเพิ่นอยู่ฟังลาวบ่ครับ
ครับ ผมไปเลี้ยงวัวอยู่นาครับ
โอ้ครับครับครับ
แล้วเพิ่นก็ย่างมาหา บัดทีนี้เพิ่นก็มาคุยนำครับ
ครับ
เพิ่นก็ให้เลข เพิ่นก็บอกให้ไปซื้อเอาเด้อครับ
ครับ
ตัวนี้
เพิ่นเพิ่นเคยบอกถูกมาหลายจักงวดแล้ว
อันนี้เพิ่นหัวกะมาครับ เพิ่นหัวกะมาเห็นครับ
หัวกะมา
ครับ
โอ้กำลังกำลังจะมาบอกนี่เป็นงวดแรก
ครับ ครับ
แต่งวดที่ผ่านมานี่ได้ยินข่าวว่าถูกไผมาบอกครับ
ผมก็ลืมแล้วครับ มันโดนแล้วครับ
โอ้มันโดนแล้วเนาะครับผมอ้าวบ่เป็นหยังครับเอางวดนี่ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ครับเพิ่นมาบอก
ครับ
ครับเพิ่นบอกแนวไหนครับ
เพิ่น เพิ่นมาบอก เพิ่นบอกว่า อั่น ให้ซื้อเอาเด้อครับ สี่สอง
ซื้อเอาเด้อสี่สอง
ครับ สี่สองกับสองสี่ครับ
สี่สองสองสี่
ครับ
อืม
ผียา
แม่นครับ
โอ
ผมบักยาวหนึ่งครับ
้ ผมบักเหย้า
แม่นครับ
อืม
เพิ่น ย่างมาบอกครับ
ผียาผมยาว
สี่สองสองสี่คล้ายๆว่าบอกว่าไปและกลับมานำในเด้อเพิ่นว่าน่ะนะ
แม่นครับ
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับพอเทื่องครับผม
เพิ่นย้าน เอฟ ซี บ่กลับ
ครับ
อืมสามตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่ครับน้องสอง
บ่ครับ เพิ่นบอกสองตัวครับ
อ๋อบอกแค่สองตัว
ครับ
อืม
สี่สองสองสี่
แม่นครับ
สามตัวเพิ่นได้บอกบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกครับ เพิ่นบอกแค่สองตัวครับ
อืมเพิ่นข้ามฟังมาได้พอเทื่อง
โอ้มาแต่เมืองลาวคือว่าล่ะครับ ผมบ้านบ้านที่น้องสองอยู่นี่มันก็อยู่ใกล้ๆกันกับเมืองลาวครับ ผมข้ามเขาไปก็แม่นประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องไทยลาวเฮานี่ล่ะครับ ผมเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นข้ามมาแต่พุ่นเลย
แม่นครับ
มาบอก
แม่นครับ
เป็นยาที่บ่ยาหรือยาย
เป็นแม่ใหญ่ครับ
อ๋อเป็นแม่ใหญ่เป็นยายครับ ผมเป็นยาย
ครับ
ครับ
อืมแม่ของคุณแม่ ตามจริงนั่นเพิ่นเคยมาบอกน้องสองเรื่อยๆบ่เพิ่นเคยมาบอกบ่
เพิ่น เคยมาบอกแต่โดนโดนแล้วครับแต่ผม
โอ้แต่โดนๆ
จำบ่ได้ครับ
โอ้ตอนตอนนั้นก็เข้าคือกัน
แม่นครับ
แต่ว่าหันจำบ่ได้
ครับ
อ๋อแบบว่า ถึงว่าพอเที่ยงบ่ค่อยได้คลิปน้องสอง
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นจะบ่ค่อยบ่ค่อยมีความฝันจังซี่นะ
ครับ
มาถามหลายๆเที่ยก็เคยเห็นตัวอยู่ดอกเนาะบ่าวแอมเนาะแต่ว่าก็มีแต่ว่าโอ้บ่ฝันบ่ฝันว่าซั่น
ครับเคยเห็นอยู่แต่บ่ได้ ครับ
ก็ได้ยินอยู่ว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นอยู่ครับว่าผียามาบอกจังซี่ล่ะแสดงว่างวดนี้ต้องมาให้ตรงๆจังๆเลยเนาะแม่นบ่
ครับ
อืมครับผม เป็นผียาเด้อครับผมท่านผู้ชมเลขตัวเดียวสองสี่สี่สองไปละกลับมานำเอาเสียงโทรศัพท์เขาพอดีครับผมท่านผู้ชม
ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ
เนาะ ครับขอโทษขออภัยครับผมมาว่ากันครับผมเพิ่นบ่ฮู้จักดอกว่าแอดมินกำลังถ่ายงานอยู่เนาะเอาก็สิประมาณนี้แม่นบ่น้องสอง
แม่นครับ
เพิ่นมาเพิ่นมาแล้วเพิ่นเอาให้เอาตัวเลขให้แล้วเพิ่นก็มาว่าจังไดกับน้องสองแน่
เพิ่นว่าให้ ให้ไปซื้อเอาแล้วก็ให้เฮ็ดบุญให้เพิ่นครับ
อ๋อให้ไปซื้อเด้อที่บ่
ครับ
เลขตัวนี้ให้ไปซื้อเพื่อถือมากก็เฮ็ดบุญน้ำยายแน่
ครับ
อืมครับผม
ติดแล้วพ่อเนี่ยได้แล้ว
อ่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับผมตัวเลขก็สิบ่หลายล่ะครับผมเลขตัวเดียวหางเดียวแขนๆความฝันก็คือสิบ่ค่อยหลายดอกเพราะว่า
ครับ
มาครั้งใดก็บ่ค่อยได้ครับผมยังถือว่าโอกาสดีครับผมได้ตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องเนาะครับผมเนาะเอายกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เลยน้องอันสองตัวเลขน้องสองเด้อครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขน้องสองประจำของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดให้เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมเลขตัวเดียวหางเดียวล่ะครับผมตัวเดียวหางเดียวแขนแขนเลขสี่สองสองสี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไปละกลับมานำให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้ก็คือเก่าล่ะครับผมให้ทุกท่านเข้ามาชมนี่ซื้อแล้วก็ให้ถือตรงตรงจังๆคือน้องสองว่าเพื่อว่าถือมาเฮาก็ได้ใส่บาตรญาติพกให้เพิ่นอ่ะครับผมให้โชคดีทุกผู้ทุกคนล่ะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมคือเก่าพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างพอได้อย่างไรเอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบใจครับน้องสองขอบใจครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับผม
เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา